สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคย่ำแรงย่ำคำครับ เมื่อนี้ก็มาที่บ้านพ่อจำครับ มาเยี่ยมมายามครับ ว่าพ่อจำเพิ่นโชคเพิ่นหมานบ่พ่อจำเพิ่นลงทุนลอตเตอรี่ไปโยงวันนี้ครับธรรมดาเราก็บ่ซื้อหวยใต้ดินครับก็หยิบลอตเตอรี่มาว่าเราโชคหมานบ่งวันนี้ แล้วก็อยู่นี่แม่นี่ก็อยู่นี่แหละครับเลขาปูก็อยู่นี่ก็เลยสิได้คุยกันครับมื้อนี้เลขาปูก็มาพอดีครับ อันนี้ก็ สิพาพี่น้องไปคุยกับพ่อจำเบิ่งเด้อครับ เด้อว่าเรา โชคเราหมานเราเป็นยังไงครับ ตามสพระโชคมาครับ พี่น้องครับ ครับตอนนี้ก็มานี่พอดีพ่อจำบอกว่าถามเลขาก่อนว่าสั่นให้คุยกับเลขาก่อนว่าสั่น ก็พอดีได้โอกาสก็สิมาคุยกับเลขาปูนี่แหละครับ พ่อจำเราก็นั่งอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นเราบอกว่าให้คุยกับเลขาก่อนว่าสั่นเลขาสิให้ความและ กระจ่างพี่น้องอยู่นี่แหละครับ เอาจังใดก็ตามสพระโชคมาเด้อครับ เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวรอพี่น้องเพิ่นมา ครับ สวัสดีครับแม่นี่ครับ
สวัสดีจ้าแม่นี่จ้า
สวัสดีค่ะแม่นี่
พ้อกันหลังหวยออกเนาะครับเนาะ ว่าสีมากัน เรียนน้ำพอจำหลายมือละบ่ได้มาครับ พอดีมานี่ปุ๊บพอจำเลยว่า โอ้มีกับมีข่าวมีหยังก็ไปถามเอาน้ำเลขาผุนเออก่อนมาสั่นก็เลย
อืมถามเลขานี่ล่ะก่อน
มาถามเลขาเนี่ยแหละเป็นจังไดเนาะแม่นี่มีข่าวมีข่าวหยังครับทั้งหมู่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้ทั้งปูดอนปูเฮาครับ
เมื่อนั้นเพิ่นก็มาล่ำ มีเห็น แม่ลูกกัน เพิ่นเป็นนางน้อยเนาะ เพิ่นว่าอั่นคนมาเอาเลขบ่เตรียมขันหาให้พ่อจำจังเที่ย มาขอเลขน้ำเพิ่นน่ะ
อืม ค่ะ
ขันหาขันแปดให้เพิ่นก่อนคันสิขอเลขน้ำเพิ่นน่ะ
อืม
ต้องเฮ็ดให้มันถูกบัด
อืม
โอ้
นี้
โอ้เพิ่นว่าซั่นติ
ผู้ใดมาล่ำต้องบอกเตรียมให้เพิ่นก่อนเด้อบัดนี้
โอ้ค่ะ
ขันหาขัน
อืม
โอ
แปดให้พ่อจำก่อน
้
ค่ะ
ครับ
บ่มีคนเห็นหัวเรามีแต่คนผ่านผ่านเอาเลขก็ได้
เออ
อืม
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 โอ
หนักหน่อย้ว่าเนาะค่ะ
นางหน่อยว่า
จ้า
ค่ะ
โอ
มีแต่ผู้อยากได้เรา
้
อืม
อื
ว่าน่ะ
ม
มันจะพูดอยากได้บ่
บัดนี้ต่อไปสิเฮ็ดหยังก็แต่งขันหาให้เราขันหากับขันแปดน่ะ
มันว่าหูจักตัว บานนี้หูจักแล้วก็สิได้เฮ็ดตัวบาน
เพิ่นก็เลยมา เลยมาเพิ่นมาน้ำยาผู้นั้นแล้วอีกแม่นางน้อยนะ
อืม
อ๋อครับที่
คันสิเอาเลขก็คือสิแต่งขันหาให้เราตลอดนี่ขันหากับขันแปด
อ๋อครับครับ
ค่ะ
สิมาเอารถก็บ่ได้ เพราะว่าปู่บอกนางน้อยนั้นไว้แล้ว
อืม จ้า
โอ้นั่งน้อย
อืม
เฮ็ดหยังบ่เห็นบ่เห็น
มาล่ำมือมือใดก็
นาคน้อย
หัวพ่อจำ
นาคน้อย
นาคน้อยติ
นางน้อยว่า
นาคน้อย
เราเราบ่ได้ล่ำได้ฟอดนี่นะนั่งเลยเราสิสื่อสารกับปูเลย
บ่ได้ฟ้อนไปบอกปู่
นาคน้อย
อืมสื่อสารกับปูเลยติ
ไปบอกปู่ เพื่อน
อันตัวบ่เอิ้นข่อย
ผู้นี่อยากอยากอันผู้ให้ก็เอาผู้บ่ให้ก็บ่เอาเพิ่นว่า
อืม
อ๋อ
อยู่น้ำปู่นี่บ่ให้อื่นให้อยากว่าซั่นสิมาใส่แม่นี่บัด
โอ้สิใช่ไหมนี่โอ้ครับครับ
บ่ให้อื่นให้อยาก
อืม
อืม
มันก็
แต่
ปู
แม่นแล้วเนาะ
ว่า คันสิเฮ็ดหยังก็ต้องแต่งขันห้าขันแปดให้เราเด้อบัดผู้ใดสิเอาเลขน้ำปู่น้ำยาเฮาน่ะ
ยักษ์คนยักษ์กายเล่าเจ๊
โอ้คันผู้ใดสิขอสิล่ำจังสิเนาะค่ะ
ความกายเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิออกนะ
อืม คันผู้ใดมาว่าสิขอสิร่ำมาสั่นคือแต่งก่อน
บ่
บ่เคยมีคน
บ่มีบ่มี
ขัน
ให้เรา
ความไปเฮ็ดรวด
โอ้ขันห้าขันแปด
ขันหากับขัน
ต้องคัน
เนาะ
แปดให้พ่อจำก่อนให้ผู้อื่นก็บ่ได้
หาอัน คารวะพ่อจำก่อนเนาะค่ะ
แม่น สิไปขอเลขนำเพิ่นก็ขอเอาขันหาขันแปดให้เพิ่นก่อนเด้อบัดไผก็ได้
เราเครียดหลายดีเนาะ
อืม
โอ้ยศูนย์แห้ง
โอ้ยบ่ บ่ฮู้จักล่ะคุณพ่อเอ้ยปู่เอ้ย
เมืองเด้อทุ่มหนึ่งเนาะ
ลูกหลานก็บ่ฮู้จักเนาะคันบอกจังซี่
อืม
ไป
ก็สิได้จื้อไว้ตัวบัด
ไปเอาค่าละว่าอยู่ผลขันหาขันแปดนะ
อืม
บัดนี้ก็บอกขึ้นมานี่ก็มาล่ำนี่สามทุ่มก็ได้ล่ำเมื่อนั้น
อืม
อ๋อ
บัดนี้ก็สิได้จื้อตัวฮู้จักแล้วจังซี่
บัดนี้เพิ่นเพิ่นเลยว่าอั่นจื้อไว้
จื้อไว้เด้อ อืม
เมียให้ลูกถามเนี่ยเคยเอาขันหาขันแปดให้พ่อจำเมื่อกี้บ่ บ่มีผู้เห็นหัวเรา มีแตะกายเราจังซี่ผู้ใดมากก็ได้
อืม
มีแต่ผู้อยากได้
อืม
เราเลยบ่ให้
เพิ่นว่า บ่ให้เลข
อืม เอา
ลูก
อืม
บาดนี้ก็
เต้าลูกหลานก็เป็นบ่ถือกันเด้บัดนี้
บาดนี้เฮาก็เริ่มต้นตัวบาดนี้เริ่มต้นใหม่ตัวบาดนี้
ลูกหลานก็บ่ถือกัน
คันฮู้จักแล้ว
ก็เลยสิบ่ให้เลขบ่ถือเลข
แนวเพื่อนบ่รู้จักธรรมเนียมเนาะอันนี้ปู่ก็ต้องขอโทษ
แม่น
บ่ฮู้จักธรรมเนียมเพิ่นเนาะ
ไผมากก็
ขอโทษปู่หลายๆเด้อขอโทษ
ขันหาขัน
อืมขอโทษ
ขออภัย
แปดให้เราเด้
ครับ
ขออภัย
อบาดนี้ผู้ใดมากก็เอาให้เราซะก่อนเราก็สิเอาไปให้ปู่ให้ย่าเฮา
ครับให้แต่งขันมาเนาะ
บ่มีผู้เห็นให้เราจักเสียนางน้อยมาถ่วงมือนั่น
อืม
เราก็ว่าพอดีปู่ก็ออกมานี่มันโอ้ยเราสวนเนี่ยคักกะดิ
อืม
เราว่าบ่เคยมีจักเที่ย ต่อไปนี่ให้เฮ็ดนางน้อยว่า
โอ้ก็ย้อนแม่นเนาะมันของมันค่าอีหยังคือบ่
มื้ออัน
มัน
นาง
ซุยหน้า
คือบ่
น้อย
ซุยหลังแท้ติ
นั่นติ มันคือสุยหน้าสุยหลังคักแท้ติ
นางน้อยมาน่ะแม่แม่มาน้ำยามื้อนั้นน่ะ
อืม
ยาเสียเขียวน่ะ
จ้ะ
แม่นางน้อยมา มาเลยเมื่อวานเนี่ย บอกพ่อนี่เปิดหูเปิดตาเอาวีซ่าน่ะหลายกว่าหมู่
โอ
ค่ะ
โอ้
ให้เฮ็ดเอาเอง
้พ่อ
โอ
พ่อ้ปูหน้าขาวขาวเหรอแม่เนาะโอ้เราพอเรารูปรอขึ้นเราฮ้อนตัวเราปรับแป้ง
โอ้ย นางน้อยว่าอีพ่อนี่เรามีมีวีซ่ากว่าหมู่
โอ้ปลาแป้งบ่โอ้ยกะย้อน
อย่าอย่าให้ผู้อื่นมาเฮ็ดแล้วบ้าน
เดี๋ยวจังน้อยสิก็สิไปแย่งเอาเรา
บ่ให้ผู้อื่นมาเฮ็ด บ่ให้ผู้ใดมาหลอกเงินอีพ่อนี่วีซ่าหลายกว่าหมู่
อืม
เก่งกว่าหมู่แล้ว
แล้วเราเราก็ซื้อ
อืม
บ่มีไผ วีซ่าหลายเท่าเราเราว่าให้เฮ็ดเอาเองนางน้อยว่าน่ะ
ให้ให้ขอให้เบ้าเอาเอง
อืม ให้เว้าเอาเองให้เฮ็ดเอา
แม่น คัน
เออยายผู้
เอง
ผู้ใดมาทางไกลทางไกลก็อย่าต้องเอาขันหาขันเปลี่ยนให้เพิ่นก่อน
หนูให้พ่อจำก่อน
เพิ่นสิไป ให้พ่อจำก่อนแล้วเพิ่นสิเอาไปขึ้นห้านท่านดอก
อืม
แต่ว่าหน้าคนเขาลากอยู่แล้ว
ค่ะ
เปิดหูเปิดตาคือพ่อจำเด้เพราะว่านางน้อยให้เฮ็ดเอา
เออที่ต้องบนรอก็เก่าแล้วแม่เนาะหน้าขาวจุนปุนอยู่สิได้ไปถ่ายรูปเอาแล้วตัวคน
บ่ให้ผู้ใดเฮ็ดให้
อืม
แต่เราก็เก่งแล้วนางน้อยว่าให้ผู้นั้น
เออ
ค่ะ
เฮ็ด แล้วว่าน่ะ
นี่เด้อเจ้าเด้
เลยว่าลูกหลานก็บ่
เอาแล้วเดี๋ยวจักหน่อย
อ
ถือกันจังว่าบ่
จักหน่อยเด้อพี่
ปาแป้ง
ให้เลข
น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
ปาแป้งหน้าขาวจุนพูนอยู่คนน่ะ
อ่า มื้อเช้านี่ก็อั่น ลงไปบูชาเนาะ ไปขอคุยละ โดนเติมใบไม้เขาเลยตกปั๊บมา ก็เลยเห็นตัวเลขเลยจักสิตัวใดแล้วเนาะ
เอ้า
ตัวใดบัดนี้แม่นี่
ตัวใด
มันเป็นแบบเก่าตัวนี้ไหมนี่
เห็นเจ็ดคือเก่าบ่
อ่าเป็นแบบเก่า
อันถ้าเบิ่งเอาเด้อ
แต่เบิ่งเอาเอา
จักสิเป็นตัวใดล่ะ
ไข
เรื่องหัว
ให้แม่นี่นี่นะเว้าสู่ฟัง
ปริศนา
แม่นอยู่ให้เบิ่งมันบ่ชัดดิ
ค่ะ
เห็นอยู่บ่
บ่ในโทรศัพท์นี่บ่ชัดเลย
เอาให้พ่อสอเบิ่ง
เอาเพื่อนขันมาเบิ่งสิมันก็เห็นสามมันเลิศแล้วเนี่ย
อันนี้บ่ได้นั่นดอกเพิ่นนั่นมาตกเส้นหน้าให้เบิ่ง
ค่ะ
เจ็ดสามนะ
นั่น
ตกลงใส่หน้าแม่นี่เลย
พ่อสอน เดี๋ยวให้ไปถ่ายรูปนะก็เห็นเจ็ดสามนี่
เห็นสามละเอา
อะ
ที่แน่ๆก็คือสามมาแล้ว
เออ ฝ่าเด้อ
จักสิเบิ่งเอา
ก็เห็นเจ็ดสามนี่โอ้ยเจ็ดสามนี่คัก
เมื่อคือสั้นแต่นอกกายผ้ารวย
เดี๋ยว เจ็ดหกสามเด้อ
เมากาแฟเพิ่น
เลขสาม เจ็ดหกสามเด้อจ้ะเจ็ดหกสาม
ผู้เบิ่งมันติดตาไล่
อันนี้ไปบูชาปู่อัน
เออ
เอาเขาเอาน้ำไป
ไล่ก็ได้น้ำมือนี่ละ
ถวายปู่
อืม
ทุ่งมาปู่อยู่ดอนปู่เฮามื้อเช้านี่
เลขห้าตัวนี้แม่
เนี่ย
เลขใดก็เบิ่ง
นั่นเลขหายัง
ใส่
เอา
นี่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 
วะ
เอามาเบิ่งน้ำเนี่ย
นี่
งานเห็นบ่คือกันเด้อพี่น้องนะ
แต่ว่าบางหนึ่งหันเจ็ดหกสาม
เอานี่แม่นี่ว่าเห็นเลขห้าบ่
โทษยกกล้องอันนั้นแน่น่ะ
ห้
เจ็ดหก
เบิ่งเอา
า
สามเด้อพี่น้องเลยเห็นอยู่ตอนบางหนึ่งนะ
ห้าสาม
เอาเอามาเบิ่งน้ำเนี่ย
ต่างคนต่างเห็น
เอาต่างคนต่างเห็นเลยพี่น้อง
แม่นี่คือบ่เว้าสู่ฟังแน่เห็นหยัง
บ่ทันได้ว่าดอก
ว่าท่านเบาให้
อืมเอา
เอา
หมู่เบิ่งก่อน
ท่านใคร
โอ้ยโม
เอาเอาคันที่คันที่ไล่ตัวนี้ตัวนี้เป็นหาเนี่ยตัวนี้เป็นหา
ไอ้โมพากันเว้ากันไปก่อน จ้า
แต่สามกับเจ็ดมันอยู่นี่สามแล้วก็เจ็ดนี่
เดี๋ยวจะเห็นหกวะเนี่ย นี่หกอยู่จุดดำๆนี่นี่นี่หกนี่
อ๋อ
เจ็ดหกสาม
อันนี้ไป ไปบูชาอันอยู่ดอน
เบิ่งโยงสิแห่งเห็น
ตัวเก่า
ปู่
ชัดหานั่น
ใบไม้ก็เลยตกลงมาใส่ซื้อทั้ง
อืม
โอ้ยเจ็ดหาตัวนั้นแม่
หน้าละ
ขันเบิ่งแหวงเครื่องมันสิเป็นเจ็ดหา
เนี่ยใส่
อ่า
เนี่ย
ทั้งเทิงนี่เป็นเจ็ดหา
เออแม่นเจ็ดหาก็มีอีดีนะ
นั่น
ค่ะ
มันคือหลายตัวแถวเนาะบ้าน
เอา
เนาะ
ในปูเนาะ
ต่างคนต่างเห็นแห่งเบิ่งคักแห่งเห็นหลาย
เอา
อืม
ตัว
แล้วสิเป็นหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเห็นมันซื่อๆมื้อเช้านี่
อืมเอา
เอาเก้งๆอีกดู
ปูปูปูมาให้
บัดนี้สิถามผู้ได้ใบไม้มาผู้ได้ใบไม้ไม้มานี่เห็นตัวใดจ้ะ
เบิ่งเด้อ
เห็นเห็นบ่เดี๋ยว
ฮะ
ให้ให้เอาเข้าจึงจะบึดนะ
ค่ะเอาเบิ่งใกล้
กาย
เบิ่งอยู่
เจ็ดหกสาม เจ็ดหกห้า
ๆอืม
กันมาสามกับห้า
เอาบัดนี้รอบแม่นี่เสร็จเลยบัดนี้
เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกใบหนึง
แม่
เนี่ยยังมีอีกวะ
คือน่าเฉลยแต่เนาะ มันสิ
ยังมีอีกวะ
มันสิคือเฮาเห็นบ่
อืม
ค่ะเอามาทั้งที่บอก
เออเอาข้างหลังระบาด ทั้งนั้นมันหนัก หมู่หลายคน
ใบนี้เป็นเลขหยัง ใบนี้อยู่บ้านจุ่มศรีเอาบันไดไปให้ปู่พระจำพาไปมัน
อ๋อขันใบนี่บ่
<laughs> ใบนี้
มันก็เห็นเจ็ดล้นแล้วขันใบนี่
ใบนี้ก็ตัวลงข้างข้างนะปั๊บตั้งนี่นั่น
เจ็ด
เจ็ดแล้วก็แปดล้นแล้วก็ต้องเอายังยากเลยเจ็ดแปด
เอาไว้มาทั้งพี่ด้วย
ขาวๆนั่นเจ็ดเห็นบ่
โทษใช้กล้องอันนั้นได้ไหมนี่น่ะ
แม่นี่
นิ่งๆไว้
อืม
เห็นได้บ่
อืม
มันมืดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา เบิ่ง
ขึ้นไป
แม่นี่ว่าเป็นตัวใดน่ะนะครับน่ะ
มาหมุนมาไหมนี่อืม
ก็บอกอยู่อยู่นี่ให้แต่เบิ่งเอา
เจ้าของเห็นน่ะเป็นตัวใดน่ะ
เอาเดี๋ยวฝากเดี๋ยวให้เบิ่งเบิ่งเอาลงอีกเออโอเค เห็นว่าครับเจ็ดนั่นมองขาวๆเจ็ดคักๆนั่นนะ
มองพี่เลยบ้านนี่พี่ทั้ง
อันนี้
อันนั้นเป็น
เทิง
อันนี้มาตอนน้ำปูสีผาขาวเด้อ
แปด ทั้งเครื่องเป็นแปด
ค่ะ
พอจำผ้าไปเอา
อันนี้
โอ้เห็นปูซี่
บันไดไปให้ปู
เลขปูซี่บักขาวมันเป็นตัวสีขาวเจ็ด
อยู่วัดจุมศรีเนี่ย
ค่ะ
อืมอยู่จูมสี
เจ็ดแล้วก็มาหาครับนี่นี่หาครับอันนี้เจ็ดอันนี้หา
เบิ่งน้ำแม่นี่ โทษเด้อ
อ่ะ
ห้า
เบิ่งน้ำแม่นี่เพิ่นได้ตัวใด
เด้อค่ะพี่น้องเอาเบิ่งเอาเด้อซองเอา
เจ็ดห้าเจ็ด สามตัวเลย
ซองเอาพี่น้อง
อันนี้ใบไม้
เอาเอามาพี่น้ำแม่นี่
เอามันมืดแล้วเอา
อืมเจ็ดห้าเจ็ดอ่าเจ็ดห้าเจ็ด
ขึ้นแล้วจ้า
โอ้คือได้
เอาเอาออกไปนิดนึงไหมนี่
คักเสียนอบาทนี่มัน
จ้าจ้าจ้า
ตัวเดียวกันนี่
อืม
โอ้งามเนาะ
เจ็ดเห็นว่าขาวๆเจ็ดทั้งหน้า
พอ แล้วอัน ปูที่ผาขาว
เจ็ด เจ็ดตัวใหญ่ใหญ่
อ่าแล้วก็ห้านี่อ่าแล้วก็มาเจ็ด
พอจำเลยพาไป
โอ้
อีก
โอ้เพิ่นอยากได้บันไดแม่นบ่
เพิ่นเฮ็ดไปแล้ว
ขันมองกันไปทั้งเทิงคนเจ็ดแปดนั่นนี่กันนี่คู่ทั้งเทิงหัน
จ้าจ้า
ครับ
เอาเอามาพี่ในแม่นี่
แบตหมดแล้ว
เอา
นี่
เบิ่งกันทุกคน
เอา ใส่เด้อขอยบ้านเห็นเด้อขอยคือเหมือนทั้งนี้
นั่นดิ เอานั่นไปเสียบ
เราจะนี่แล้ว
มีกดตั้ม
โอ้มันเสียบกัน
ขอโศก
ฮะ
บ่ได้
ขอลาบนำ
ให้ห้า
ครับ โชว์เลยโอ้คือเหลี่ยม
อืม
อันเดียมบ่คอยทางนี้ขอยคือบ่เห็นซะนี่
แตะหน้าจอไว้
เอาอวยมาทางนี้ดูแม่นี่จะเบิดดู
ใบใบที่แรกมาแต่
ครับ อันนี้มาจากจุ่มสีของปูชีปะขาวครับพี่น้องครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
พอจำผ้าเอา
ห้าเจ็ดห้าเลยครับ
พอจำผ้าเอา
เอา
เอา
ตรงกันกับเลขจอม
บันไดไปปูที่ผา
เอา
ปลวก
ขาวใบไม้ก็เลยหล่นลงมา
บ่หัวพี่น้องสิเห็นหยังเนาะครับอันนี้แต่ว่า
เอามา มาทางนี้ให้น้ำเนี่ยจ้า
อืมอืม
นี่เจ็ด
แต่ว่าแม่นี่ว่าท่านเฉลยหรอกครับ
เจ็ดห้าเจ็ด พ่อใหญ่สอเห็นเป็นเจ็ดห้าเจ็ดตั้งแต่
บ่ทันได้ได้ บ่ทันได้แต่ว่าเห็นใบไม้ดอกไม้หมู่เบิ่งซื่อๆบ่ทันได้เห็นดอก
นอนพระรวยเห็นเจ็ดงามงามอุ้ย จ้ะ
อืมเอาเดี๋ยวสิบอกเอฟซีเพิ่นไว้เนาะ
นอนพระรวยนี่เห็นเจ็ดงามงามตู่ทั้งเทิงเห็นเป็นเก้าแปดเด้อค่ะ
เจ็ด
อืม
เจ็ดห้า
ข้างบนเก้าแปดสวยงาม
ห้า เจ็ดสี่เด้อจ้ะเด้อ
อืม
จ้า
เอา
สามตัว
ต่างคนต่างเห็นครับ
อืมต่างคนต่าง
เห็นว่าคือกัน
อันนี้แม่นี่เอามาให้เบิ่งอันใบหนึ่งใบแรกมันเป็นใบของปูไอของ
เห็น
ปู
ปูตาครับ
อันนี้ของปูที่ผาขาว
ใบนี้ ใบนี้ใบนี้เป็น
เออใบนี้เป็น
มันตะวันจุ่มสี
ใบปูชีปะขาวครับอยู่วันจุ่มสีครับใบนี้ครับ
ใบเนี่ย
ใบนี้เป็นของปูซี่ปะขาว
นี่ ลืมเลยที่เปิ่นปูนนั่น
ครับ
ของปูตาเฮ้าใบแรกเด้อค่ะ
เฮาน่ะ ตัวใดล่ะเออเอาแน่
ครับ
เห็นนั่นแน่
ของปูตานั่นก็ลืมแล้วล่ะ
แต่ว่าอัน
<laughs>
จะเฝ้าเด้อ
เอาเว้าเว้าเว้าเด้อ
เว้า
อันนี้เลขใบไม้ดอนปูตานี่เห็นแล้วละโม่งโก้งเจ็ดกับสามอันนี้ครับอืม
อืมเจ็ดกับสาม
อืมเจ็ดกับสามครับแล้วแต่ผู้
อันนี้ดอนปู
โอ้อันก็เห็น
ไอ้
ดอนปูเจ็ด
เจ็ด
บูชาเอาเข้าไป
อืม
เจ็ดหกหารตัวนี้
ปูเจ้า
ครับ
เจ็ดห้าค่ะดอนปู
แต่ว่าขันสีมาเบิ่งทั้งใจนี่จะเป็นสีหาทันทีนี่อืม
เจ็ดหกสาม
อันเห็นมันมีตัวเลขก็แล้วว่าให้มันหมู่
ครับ
เจ็ดหก
เบิ่งซื่อ
ครับ
สามแต่นั่นใบไม้
ดอก
แต่ว่าแม่นี่เราบ่ท่านได้ตัวเลขว่าสั่นพี่
ร่นดอน ของแม่นี่เอา
บ่
น้องครับ
มา
ได้ไปเลขตัวหนึ่ง
บ่ทันได้
เดี๋ยวนี้เลข
ก็คือเจ็ด
อัน
ตัวเดียวว่า
ห้า
นี้คือใบไม้
ท่านได้
มงกง
ร่นเอาไม้
เจ็ด
เจ็ด
หมู่เบิ่งซื่อดอก
ห้าค่ะ
ห้ามงกงเลย
เลขตัวเดียวว่าท่านได้ครับเอา
แต่ว่าเพิ่นสิต่อสามตัวกันที่จัง
ก็ขอบคุณ
ทานอย่าเฝ้าเด้อ
ถ้าผู้ใดสิมาเอาเลขเฮ็ดจังใดก็แม่นี่
แม่น คันผู้ใดสิมาเอาเลขก็ต้องแต่งขันห้าขันแปดให้พ่อจำก่อน
ให้พ่อจำ
อืม
อนุญาตเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดบ่
ก่อน อืม
อืมครับ
ขออนุญาตพ่อจำแล้วพ่อจำก็จะได้เอาไปขอน้ำยาอีกที่หนึ่งกับ
แม่น คันเพิ่น แม่น
น้ำปูเอาลงมาหาปูก่อน
ปู
ลงไปหาปู่ก่อน
จ้า
ไปหาปู่เฮาก่อนล่ะ
อืม
ไปดอน
แล้ว
ปู่ค่อยสิ
ปู
ค่อยขึ้นมาพี่
อนุญาต
อืม
เพิ่นสิอนุญาตบ่อนุญาตก็ต้องถามเพิ่นก่อนบ่แม่นว่าสิ
อืม
แมน
มาเฮ็ดโลด
จ้า
อืมครับครับเอา
คนอื่นก็
เอาบัดนี้หูจักแล้วก็สิได้
ฝากบอกทุกคนน่ะนะว่าสิเฮ็ดตาม
ครับครับ
จื้อไว้ละบัดนี้เนี่ยแต่กินมันหูจักเนาะ
คำเพิ่นเด้อ ฝากบอกพวกเอฟ ซี ทั้งหลาย
ครับ ครับครับฝาก
อืมแต่กิน
จ้า
บอก
มันหูจัก
ขันห้าขันแปดเตรียมไปลงไปฮ้อนปู่แล้วเฮาก็ต้องมาเอาอยู่นี่
ส่วนมากกะ เอฟซีเพิ่นก็บ่ใครได้มาดอกแต่ว่าก็มีผู้เพิ่นที่
ผู้ผู้เพิ่น
ผู้เพิ่
มีจิต
สิมา
น
สัมผัสล่ะครับ
จิตสัมผัส
ค่ะ
อืม
ผู้เพิ่นสิมาก่อนมาร่ำขอ
ผู้เพิ่นสัมผัส
อืม
ขอเพิ่น
คันเพิ่นสีมาขอน้ำปู
อืม
ก็ขอให้แต่งขันหา
ต้องเตรียมขันห้า
แต่งขันหาขันแปด
มา
ให้พ่อจำ
มาหาพ่อจำ
มาให้
เพิ่น
ก่อน
พ่อจำก่อนแล้วพ่อจำก็สิได้ลงไปขออยู่ดอนปู
ไปพุ่น แม่นเพิ่นสิให้บ่ให้ก็
จ้า
ครับ
เพิ่นสิให้บ่ให้ก็คืออยู่กับปูกับยาทั้งคุณ
อยู่กับเพิ่นเนาะ เอออยู่กับพ่อจำนะพ่อ
กับพ่อจำพี่
ครับ
เราเป็นเจ้าของเฮียนเนาะ
ฟังเลย เอฟ ซี ทุกท่านคันผู้ใดอยากมาขอ
บ่แม่นเฮาอยากมาล่ำเฮาก็มาล่ำโลดจังซี่นะ
อืม
จ้า
บ่ขอเพิ่น
ต้องผ่านพ่อจำก่อนเพราะว่าพ่อจำเป็นผู้ดูแลอยู่นี่
อืม เอา
แม่น
แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่
บัดนี้เฮา เฮามาอวยไปหาพ่อจำบัดนี้
อืม
เห็นบ่
ถาม
แม่น
แม่นตัวนี้บ่
พ่อจำต่อ
แม่น
แม่นี่
บ่ได้ฟัน
เพิ่นบ่ฟันเพิ่นให้
บ่
บ่
เบิ่ง
ฟันให้แน่
เห็น บ่ทันว่าดอกมันบ่ทันได้วิดวันพระอยู่
อยู่ซูมสี
ให้วิทย์วันพระไปก่อนแล้วสันละว่า
วันพระเพิ่น
อืม
อืม
แม่นอยู่ไหม
เอาวันผ่านตัวแฮงบ่ตัวบ่นั่นแฮง
บ่ได้ตัวเพิ่นบ่ทันให้เห็นนั่นเด้
เว้า อืม
อืมเราต้องไปขอไปคุยกับเพิ่นซะก่อนว่าซั่น
โอ้ โอ้โอ้
เพิ่นบ่
โอ้
เพิ่นบ่
เก้าแปด
มันบ่เห็นดอกคันมันบ่ทันได้
อืม
เก้าแปดกับยังฮะอัน
หลังวันพระอยู่ คันว่าพระน้อยกับพระ
อืม
เก้าแปดข้างบนแล้วข่อยเห็น
ใหญ่
อืม
เจ็ดตัวเดียวอยู่หมองเขา
ไปก่อนมันได้
เจ็ดตัวเดียวค่ะ
อืมเจ็ดห้าเจ็ดละเนี่ย
เจ็ดหนึ่งคู่กันก็แม่นี่อยู่แล้วล่ะ
เห็นบ่
อืม
เจ็ดห้าเจ็ด
เกิด เกิบหาคู่
งวด งวด
อืม
เบอร์สี่สิบสี่ยังบ่พากันเอาอยู่
อืมอืม
เออ
อยู่บ้านสุมศรีน่ะ
แม่น
นี่ได้เบอร์
เกือบหาคู่เบอร์สี่สิบสี่มันตั้งหาคู่นั่นน่ะ
อันนี้ก็มาตะวัน
อืม
เอามีอันนี้ก็มาตะวันปู่ชีปะขาวเด้อ
เลขสี่หา
อ่า
ใบไม้ใบนี้มันตกลงมาทางข้างนะ
นี่แหละ นี่แหละมันแม่นแล้วล่ะเจ็ดนั่นนะ
ใบอยู่ดอนปู่ตกมาทางหน้า
ใบไม้อยู่จุ่มสี
แต่ว่าเสี่ยวเจ็ดใส่หยังท่านล่ะแต่ว่าที่แน่ๆคือเจ็ด
มันสิว่าได้แต่ตัวเก่าบ่แม่นอันนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นหล่นลงมาให้เฮาเบิ่ง
เจ็ด อืม ครับ
แม่น
บ่แม่นว่าอัน
มันลดลงมาแล้วก็เป็น
มันเป็นตัวเลขก็เลยเอามาให้
ครับมันเป็น
ยังข่อย
เอฟซี
ตัวเลขครับ
ลงไปเอาในน้ำน่ะ
เบิ่ง
ไปแล้วล่ะบัดนี้
เนาะ คือตัวเก่าเนาะ
นะ
เจ็ดสิมาอยู่เก้าเทียว่าซั่น
พอเอ้ยซั่น
กายเห็นตัวใดจ้ะ
อันอันอยู่ดอนปู่บ่
ค่ะยกใบไหม
นี่เฮาอยู่ดอนปู่ไปบูชามาเจ้า
อันอยู่ดอนปู่อันนี้เดี๋ยวนี้เห็นสามหานี่
อืม
สามห้า
อืมผู้หนึ่งเห็นสามหาอืมทอพระโศกเห็นเจ็ดกับสามอยู่นี่
เห็นเจ็ดกับสามบ่
เจ็ดสามเอ้า
ครับ
ไปเห็นเจ็ดห้า
อืม
แต่ละคนมันสิเห็นบ่คือกันดอก
นี่
อืมนวลพระรวยเห็นเจ็ดหาว่าซั่นเอา
เดี๋ยวมันมันเหลี่ยมตาเนาะ
ขอบคุณแม่นี่เด้อครับเด้อเที่ยวใบใหม่มาให้ชมให้เฮ็ดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ
ใบไม้ก็เป็นเลข